ก็เขาถึงไปเรียกไอ้ตู่เปลี่ยนหลอดไฟไง
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
ตอนนี้เรากำลังมาดูนะคะ ของขวัญนะคะ ชิ้นต่อไปค่ะ
ไม่มีอะไรแกะ
นี่นะคะ ขออนุญาตนะคะ ท่านผู้ชมทั้งหลาย
ยากเป็นขนาด มันแน่นหนาไง
โอ้โหระทึกมากเลยค่ะ
บอกให้ไปห่อแค่หลวม
เอ้ยระทึกค่ะ
อ๋อนี่ ๆเอาซะแน่นเลย
เอ้ย ของน้องลีดูสิ เออแน่นั่นแน่
ดูสิมีตังค์หรือเปล่า
ตรวจขนาดนี้เลยเหรอพี่ พี่ยังตรวจกันขนาดนี้เลย
เอ้ยโอ้ย ใจป้ำจะนะ
เดี๋ยวแม่ถ่ายรูปก่อน
เออ
ถ่ายรูปถ่ายรูป
หันหน้ากระเป๋ามา
หน้ากระเป๋า
ลี
อุ้ย
ทำไมเขาดูถูกคนจนอย่างมึงจริงๆเลย
ซิปมันยังไม่ครบเลย
อันน่า
EP 1ใช่ไหม
EP 3แล้วค่ะ
อ๋อ EP 3
แม่ลองดูดิซิปแบบมันมีอีก
อาจ จะขยับไป EP 4 ค่ะ
เฮ้ยอะไรอ่ะ
ดูสิมันมีซิปอีก
มันมีอะไรอีกอ่ะ
อย่าหมิ่นน้ำใจคนจ
มันมีอีกหรือเปล่า
น
ไม่มี
อะไรอ่ะ
มีแล้ว
ไม่เขาหมิ่นไงเขาหมิ่นน้ำใจมึงจนเกินไปไง
ไปยืมใครเข้ามาเนี่ย
มึงดูในบ้านนี่กูจะยืมใครได้เนาะ
นี่เยอะนะเนี่ย
ก็หมิ่นน้ำใจคนจนนะสิคิดว่าใบเดียวเด้อได้2ใบ โอ้ยใจคอไม่ค่อยดี
มาให้เป๋าใบนี้หลายตังค์นะพี่
ชิ้นต่อไปนี่ชิ้นที่2แล้วนะคะ
ใบนี้หลายตังค์นะ
ของน้องลีน้องรักนะคะ ของน้องลีน้องรักนะคะ
ซื้อยังรู้ซื้อยัง
โอ
ถึงไงอย่าตามมารูดนะ
้ยเต็มเต็มเต็ม
เอาไปให้คนเยเสริมอันเนี้ย
เดี๋ยวหาย
เอาไป
ยายเสริมจบไปแล้วแต่เมื่อวาน
เดี๋ยวเสริมหลังสงกรานต์ของพี่ต้อยสงกรานต์
ยายเสริมจบไปแล้ว สงกรานต์หาเงินไง
สงกรานต์ไม่ได้ไป
แต่ส่งไปช่วยขายของด้วยนะ อาไปไหนป่ะสงกรานต์
โอ้โห
มามองหน้า
ถ้าตามไปไม่ต้องกินเหล้า
ไปนั่งกินเหล้าตรงข้างที่ร้านเลย
อาบอกไม่ไปไหนแล้ว
เตรียมแล้วสาวๆมี ต่อไปนะคะ ชิ้นของลูกสาวค่ะ
ช่วยแกะช่วยแกะ
เขาถ่ายแล้วไม่ต้องถ่าย
อันนี้ของผู้จัดการ
ดูนะคะ ผู้จัดการสร้อยนะคะ เงินเดือนสูงที่สุดนะคะ ในบรรดาทั้งหมดนี่นะคะ <laughs> คิดดูนะคะว่าจะได้กี่หมื่นนะคะ
60,000 นะคะเงินเดือน
กี่หมื่นกี่หมื่นมาดูกันค่ะ
ดูปริมาณของขวัญ
ไม่อยากจะเมาส์ค่ะ ไม่อยากจะ